Bitcoin เด้งขึ้นครับอาจจะทำให้มันย่อลงมาลึกขึ้นนะครับนักวิเคราะห์ ซี เอ็น บี ซี กล่าวไว้ Bitcoin ครับได้ฟื้นตัวจากการขาดทุนอย่างหนักนะครับ มันก็ขึ้นมาครับเมื่อวันพฤหัสนะครับ เมื่อวานนี้ครับเกิน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟ Time Frame Day นะครับ Bitcoin มันก็หลังจากที่มันร่วงหนักๆนะครับ แล้วมันก็ดีดขึ้นมาครับเมื่อวาน สิบสามจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วหลังจากนั้นวันนี้มันก็ย่อลงมาครับโดยอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ มันเป็นสัปดาห์ที่มีความผันผวนมากที่สุดในปีเลยนะครับ โดยมันต่ำกว่า ห้าหมื่น เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ หกหมื่น กว่าเหรียญนิดๆนะครับ แต่ว่ารายสัปดาห์ครับมันขาดทุนเหลือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ละนี่ก็เป็นกราฟนะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ สี่แปดเก้าหกหกจุดห้าหก ครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็เด้งขึ้นมาครับ โดยคุณรอนกินสเบิร์กนะครับ นักวิเคราะห์ที่ Wolfe Research ครับ เขาบอกว่ามันตอบสนองกับ Oversold ดีมากๆนะครับ Bitcoin ครับ หลังจากที่มัน Oversold ปุ๊บ มันก็เด้งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น Oversold ครับ อาร์ เอส ไอ แล้วมันก็ถึงจุดต่ำสุดที่ สี่แปดเก้าหกหก นะครับ แล้วมันก็เด้งขึ้น โดยปีนี้ครับ ตั้งแต่เดือนมีนานะครับ มันก็ sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับ ทั้งปีเลยครับ อยู่ระหว่างที่ เจ็ดหมื่น กับประมาณแถวๆ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ โดย all time high ครับ ตรงนี้มันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อย ครับ เขาจบท้ายด้วยบอกว่าในระยะกลางนะครับ Bitcoin ครับ มันจะย่อลงมานะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าในระยะ long term ระยะยาวนะครับ โมเมนตัมอันเนี้ยมันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ เป็นขาขึ้นอย่างช้าๆครับ เนื่องจากมันยังอยู่ในช่วงปรับฐาน เพื่อนๆคิดยังไงกับการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์นะครับ ก็ลองคอมเมนต์คุยกันได้ครับ ผมแอดิกซอนดิกเทรดครับ